สวัสดีและสบายดีพี่น้องทุกๆ ท่านเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องคนลำมาศคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือสาวหม่องสิมาพาพี่น้องหลกผักกาดหัวสีแดงนะพี่น้อง หรือว่าผักกาดอันนั้นนะที่เขาเอิ้นว่านะ ผักหัวไชเท้านะจ๊ะ หัวไชเท้าแดง อันนี้เป็นพืชนำเข้าใหม่เด้อพี่น้อง ผักกาดหัวแดงจีนว่าซั่นเพิ่นว่า สาวหม่องก็เลยลองซื้อมาปลูกเบิ่ง ได้ผลดีเด้อจ้า สาวหม่องปลูกช่วงใกล้สิเบิดหน้าหนาว แต่ว่าตอนนี้เป็นเข้าใกล้เป็นหน้าร้อนแล้วเนาะพี่น้อง มันก็ยังหัวงามต้นงามอยู่จ้า เดี๋ยวสาวหม่องสิถ่ายให้เบิ่ง สาวหม่องปลูกบ่หลายดอกพี่น้อง ปลูกผักผสมกันรวมมิตรเลยจ้า ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวหม่องนำแน่เด้อ ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแน่เด้อจ้า ก็ฝากช่องน้อยๆ นี่นำแน่เนาะพี่น้อง ไป สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งเนาะจ้า นี่ก็ปลูกบ่หลายดอกพี่น้อง นี่สวนผักรวมมิตรสาวหม่องนี่ละ สาวหม่องก็ปลูกเวิ้งหนึ่ง ถือว่าทดลองเบิ่งเนาะจ้า ว่ามันสิงามส่ำใด ก็พอได้กินอยู่ดอกพี่น้องนี่ ได้ผลเกินคาดอยู่ หัวใหญ่ อันนี้หัวแตกก็มีนี่ หัวมันถืกน้ำหลาย มันหัวแตกนี่ งามบ่พี่น้อง สีสดดีจ้ะ สีสดใส หัวนี้แฮงแดงเนี่ย หัวนี้แดงเป้งเลยพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องสิเก็บ อันนี้ทันได้หัวใหญ่ปานใด ยังเป็นหัวอยู่น้อยๆ นี่ เป็นหัวอยู่น้อยๆ พี่น้อง กอนี้ก็บ่ใหญ่ปานใด บ่ทันได้พอเก็บ ก็สิเก็บอันนี้ก่อน นี่หัวนี้เนาะพี่น้อง ไป เฮาเก็บกันเลยจ้า พี่น้ ลองเบิ่งเนาะจ้า กำลังปลูกครั้งแรก มันแม่นผักกาดหัวแดงหรือผักอีหยังนะพี่น้อง คล้ายๆ แรดิช มันแม่นแรดิชหรือผักกาดหัวแดง นำซองมันน่ะ เพิ่นเขียนบอกว่าหัวไชเท้าแดงจีนว่าซั่น แต่ว่าคือเป็นหัวกลมๆ แบบนี้ สาวหม่องก็งง ก็บ่ทันได้แน่ใจ นี่ พี่น้องงามบ่ สาวหม่องก็ว่างามเด้ คล้ายๆ แรดิชเลย หรือว่ามันบ่ลงหัวจั่งใดก็บ่ฮู้ เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน จะหลกหัวนี่ก่อนพี่น้อง ที่หัวยาวบ่ อันนี้ก็บ่เชิงยาวดอกพี่น้อง เป็นหัวกลมๆ สั้นๆ คือกันจ้า นี่ ใบเป็นขนๆ อุ๊ย พี่น้อง เป็นหัวแรดิชหรือหัวอิหยังเนี่ย สาวหม่องก็บ่ฮู้ แต่เพิ่นเขียนนำซองว่า หัวไชเท้าแดงจีนว่าซั่น นี่จ้ะ เบิ่งไกลๆ เนาะพี่น้องนี่ งามบ่จ้ะ เดี๋ยวสิมาเก็บหัวนี่พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องสิซูมให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ เด้อจ้า นี่ เดี๋ยวซูมเบิ่งไกลๆ เนาะพี่น้อง ต้นงามอยู่ตัวละ เนี่ย เพิ่นคือบ่ลงหัวพี่น้อง นี่เพิ่นบ่ลงหัว เป็นหัวแบบจั่งใดล่ะ บอกบ่ถูก เป็นหัวอยู่พ้นดินนะพี่น้อง ดินสิหลมส่ำใดก็บ่เป็นหัวทางใต้ดินจ้ะ มันเป็นหัวอยู่ข้างเทิง นี่พี่น้อง งามบ่ อุ๊ย นี่เป็นหัวแบบนี้จ้ะ นี่เบิ่งไกลๆ พี่น้อง สีแดง แดงงามงาม น่ากินบ่จ้า เดี๋ยวสาวหม่องสิเอาหัวนี่พี่น้อง อุ๊ย หัวนี่ลงอยู่พี่น้อง ลงอันนั้นอยู่ แต่ว่าก็บ่ลงเลิกปานใด นี่จ้ะ แตกอยู่น้อยหนึ่งนี่ เพิ่นบ่อยากลงหัวปานใดดอกพี่น้อง คันสิว่าแรดิชก็บ่แม่นเนาะจ้ะ แรดิชมันกลมๆ อันนี้เพิ่นลงหัว สีแดงๆ นี่งามบ่พี่น้อง ต้นงามคัก บ่ค่อยมีแมงกินเลยจ้า สาวหม่องใส่แบบปลูกไร้สารเคมีเด้นะพี่น้อง บ่ได้ใส่ยา บ่ได้ใส่หยัง เพิ่นใบเป็นขนๆ ดอก งามอยู่จ้า ใบเพิ่นงามๆ ลักษณะต้นก็งาม สาวหม่องใส่แต่ฝุ่นขี้เป็ดจ้า อันนี้ที่สาวหม่องถอนขึ้นมา หัวนี่คล้ายๆ หัวแรดิชเลยเนาะพี่น้อง เบิ่ง งามอีหลีเนาะจ้า นี่ หัวงามงามเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องขอเก็บภาพไปก่อนเด้อจ้า หัวแดงดีหลาย หัวแดงงามคักนี่เนาะ นี่พี่น้อง งามบ่จ้า สาวหม่องจะไปเฮ็ดอิหยังกินเนาะ สาวหม่องเพิ่งเคยปลูกครั้งแรก ได้ผลนี่ละจ้า ปลูกก็ประมาณ 2 เดือนกว่าๆหนึ่งได้พี่น้อง ปลูกบ่ดน 2 เดือนนิดๆ 2 เดือนน้อยๆ 2 เดือนกับอีก 3-4 มื้อนี่ละพี่น้องนี่ งามอีหลีจ้ะ นี่งามไว ตื่นเต้นเนาะ สาวหม่องบ่เคยปลูกได้จักเทื่อนี่ แต่แรดิชบ้านสาวหม่องปลูกได้อยู่ แต่สาวหม่องบ่ได้มาปลูกพี่น้อง ก็เลยเห็นผักกาดหัว หัวไชเท้าแดงเนาะ เพิ่นว่าก็เลยอยากลองมาปลูกเบิ่ง สำเร็จแล้วล่ะพี่น้อง ได้ผลแล้วจ้า เมืองฮ้อนบ้านเฮาก็ปลูกได้เสย อากาศฮ้อนๆ แต่ยามหนาวก็หนาวอยู่พี่น้อง แต่หน้าฮ้อนสาวหม่องก็บ่คิดว่าสิปลูกได้งามแบบนี้เนาะ จ้าพี่น้อง วางไว้นี่ก่อนให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน เหง้านี่ก็บ่ทันได้แก่ปานใด แต่เหง้าที่สาวหม่องหลกแล้วมันสิแก่แล้วพี่น้อง เพราะว่ายอดมันสิเป็นจังๆแล้วแม่จ้ะ มีแมงกัดนิดหน่อยก็บ่ถือว่าหลายเนาะ ส่ำนี้ เพิ่นก็สิแก่ ก็ย้านมันฝ่อพี่น้อง ย้านกินแล้วบ่แซ่บ สาวหม่องก็เลยสิเอามาทดลองเฮ็ดกินเบิ่ง แต่บ่ฮู้ว่าทันได้มีเมนูเลยพี่น้องว่าเฮ็ดอิหยังกิน ก็หัวใหญ่อยู่เด้อจ้า สาวหม่องสิถ่ายไกลๆให้เบิ่ง ก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่เด้อพี่น้อง พุ้นนะ ปลูกน้อยเดียวก็พอได้กินอยู่จ้า ทดลองเบิ่ง เดี๋ยวปีหน้าสาวหม่องสิปลูกหลายกว่านี้ อันนี้แปลงผักรวมมิตรสาวหม่องก็มีหลากหลายอยู่พี่น้อง มาหม่องเดียวครบจบในที่เดียวเนาะจ้า ก็มีต้นแครอทพี่น้อง บ่แม่นต้นนั่นผักชีจีนเด้อจ้า ไม่ใช่ต้นผักหอม ผักชีหอม ผักชีจีนเด้อจ้า ต้นแครอทกับตังฉ่าย หรือว่าขึ้นฉ่ายนั่นเองเนาะจ้า ก็ปลูกบานๆนี่ละพี่น้อง ปลูกแบบบ่ได้มีพิธีรีตองอิหยัง สาวหม่องซื้อพันธุ์เม็ดมาก็เลยมาโหยๆไว้เลยจ้ะ แล้วก็เอาขี้เป็ดโหยทับ บ่คิดว่าสิงามปานนี้ แล้วหดน้ำธรรมดา น้ำมงน้ำหมักอิหยังก็บ่ได้หดดอกจ้า ฉีดแต่น้ำส้มควันไม้ ไล่แมง บ่ให้แมงมาใกล้เนาะพี่น้อง ปลูกน้อยๆก็ได้กิน เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวสาวหม่องสิเฮ็ดแปลงใหญ่กว่านี้ นี่ อันหมู่นี้บ่ทันได้ลงหัวดอกพี่น้อง ลงน้อยๆ นี่ อันนี้ก็เริ่มสิลงแล้วล่ะ ลงน้อยๆ กำลังสิเริ่มหัวแดงๆ กำลังสิเริ่มใหญ่ อันนั้นบ่ทันได้ลงจ้ะ แสดงว่าหัวผักกาด หัวไชเท้าแดงนี่พี่น้อง ต้องถืกแดด ถ้าอันใดอยู่ขอบๆนะ หัวใหญ่ แต่ว่าอันใดอยู่กลางๆเพิ่นน่ะ มีแต่ต้นพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องสิให้เบิ่งเป็นต้นอีหลีจ้ะ หัวบ่ใหญ่ ต้นใหญ่ก็จริงอยู่ แต่ว่าหัวบ่ใหญ่ ช่วงกลางๆ เอ้า บัง ขอโทษขออภัยเด้อจ้า กล้องมัวไปหน่อยหนึ่ง นี่พี่น้อง นี่จ้ะ บ่ค่อยลงหัว บ่ค่อยเป็นหัว เป็นน้อยๆ นะจ้ะ อยู่กลางๆ เขา อันพุ้นก็บ่เป็นพุ้นนะพี่น้องเนี่ย นี่ อยู่ฮ่มโพดบ่เป็นเลยจ้ะ ป่ะพี่น้อง เฮาพาเอาไปแกง เดี๋ยวสาวหม่องสิพาไปแกงจ้า สาวหม่องสิลองแกงใส่ไก่เบิ่งพี่น้อง นี่ได้แล้วจ้า ป่ะพี่น้องไปแกงใส่ไก่นำกันเด้อจ้า สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งอย่างเป็นทางการเด้อจ้า เดี๋ยวสาวหม่องสิพาพี่น้องมาแกงไก่ใส่หัวผักกาด หรือว่าหัวไชเท้าแดงจีนเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิเป็นแนวใด นี่วัตถุดิบสาวหม่องกะ สาวหม่องให้น้องชายไปซื้อไก่มาเนาะพี่น้อง ไก่อยู่ตามร้านค้าร้านขายทั่วไปแถวบ้านเฮานี่ล่ะเนาะ แถวบ้านสาวหม่องนี่จ้ะ เนื้อไก่ประมาณเคิ่งโลนี่ละพี่น้องนี่ แล้วก็วัตถุดิบของเฮาก็สิมี นี่เนาะ นี่ หัวไชเท้าแดงจีน เดี๋ยวสาวหม่องสิมาแกงใส่ไก่เบิ่งว่าสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวประยุกต์อาหารก็คือว่าสิ่งประยุกต์เนาะ เฮาประยุกต์เบิ่งเพื่อมันสิแซ่บ เดี๋ยวสาวหม่องก็สิเฮ็ดกินต่อไป เพราะว่ามันเฮ็ดได้หลากหลายอยู่ดอกพี่น้อง เอามาซอยๆ แล้วก็ทอดใส่ไข่ แต่สาวหม่องอยากลองแกงใส่ไก่เบิ่งพี่น้อง ไก่พันธุ์ซื้อมาจากตลาด เพิ่นเอามาขายตามร้านค้าร้านขายแถวบ้านสาวหม่อง เดี๋ยวสิลองแกงเบิ่งเนาะจ้า พาพี่น้องเฮาไปล้างเลยเนาะจ้า นี่พี่น้องเฮาก็ล้างเลยเนาะจ้า สาวหม่องอยากลองเฮ็ดเมนูใหม่ๆ เบิ่งพี่น้อง ซะเพื่อมันสิแซ่บเนาะจ้า ทดลองไปนำกัน มาลุ้นกับสาวหม่องว่าจะแซ่บบ่พี่น้อง เป็นสูตรมั่วๆ ดอกจ้า สาวหม่องเฮ็ดสูตรมั่วๆ เฮาก็เอามีดปาดออกหน่อยหนึ่ง คล้ายๆ แรดิชเลยเนาะพี่น้องเบิ่ง ข้างในเป็นสีขาวๆ คือแรดิชเลยจ้ะ นี่เป็นตาแซ่บพี่น้อง ขาวจั๊วเลย นี่ เป็นบ่สีขาวแบบหัวไชเท้าแบบสีขาวเด้อพี่น้อง เป็นแบบสีขาวๆ นะจ๊ะ หัวไชเท้าจีน อีหยังล่ะเนี่ย พันธุ์อีหยังล่ะบ่ฮู้ ข้อยเห็นแต่เขาเขียนว่าหัวไชเท้าจีนว่าซั่น สาวหม่องก็เอิ้นตามเพิ่นเนาะจ้ะ เอิ้นบ่ถูก เอิ้นผิดเอิ้นถูกพี่น้อง เฮาก็มาปาดออก ร้อยแล้วพี่น้อง สาวหม่องก็ใส่ถ้วยไว้นี่ เดี๋ยวเฮามาหั่นกันเนาะจ้า เฮามาลงมือหั่นกันเลยเนาะพี่น้อง นี่ สาวหม่องสิบ่ฝานเปียกเด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวหม่องมักสีของเพิ่น สาวหม่องก็สิใส่ไปเทิงสีจั่งซี้ล่ะ เพราะว่า อุ๊ย พี่น้อง งาม ข้างในพี่น้องเห็นบ่จ้า ออกชมพูชมพูคล้ายๆ อีหยังล่ะ เป็นคล้ายๆ แอปเปิลนะพี่น้อง นี่ภาพอาจจะบ่ชัดเด้อจ้า คล้ายๆ แอปเปิลเลยพี่น้อง ออกสีชมพูน้อยๆ เดี๋ยวสาวหม่องสิหั่น หั่นเป็นลูกเต๋าจั่งซี้ล่ะ หั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เบิ่งเผินๆ ไกลๆ สีคือปูอัดเลยเนาะพี่น้อง งามอีหลีจ้ะ สีงามงาม ป่ะ เดี๋ยวเฮามาหั่นไก่เนาะจ้ะบัดนี้ นี่เนื้อไก่ของเฮาก็ได้เนื้อไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาวหม่องล้างทำความสะอาดแล้วเด้อพี่น้องนี่ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า เฮาก็สิมาหั่นเนาะจ้ะบัดนี้ ป่ะพี่น้อง มาหั่นไก่เลยจ้า อันเก่าจ้ะ นี่ เฮาก็หั่นไก่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง เหี่ยตอนหนึ่งซ้ำนะ ซ่างเถาะ เดี๋ยวเอาทิ้งจ้ะ มื้อนี้สาวหม่องสิใส่เตาถ่านเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง ใส่เตาแก๊สข้างในมันฮ้อนโพดพี่น้อง ข้างในบ้านฮ้อนฮ้อน มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนจ้ะ บ้านพี่น้องฮ้อนบ่จ้ะ ฮ้อนคล้ายๆ ฝนสิตก แต่ก็บ่ตกพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสาวหม่องสิค้างหม้อก่อนจ้ะ ค้างหม้อ ใส่เนื้อไก่เฮาลงไปเลยเนาะจ้า แล้วก็เหยาะน้ำหน่อยหนึ่ง ตามด้วยพริกแกง พริกแกงสาวหม่องตำมื้อเช้านี่เด้อพี่น้อง ก็บ่ได้ตำใส่หยังดอกจ้า กะหัวหอม กระเทียม พริก ขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะเนาะจ้า พริกแกงธรรมดา พื้นบ้านนี่จ้า ก็บ่ได้ใส่หยังดอกจ้า บ่ได้ใส่กะปิเด้อจ้า อันนี้ เฮาก็สิใส่พริกแกงลงไปเลยเนาะ มักเผ็ดก็ใส่หลาย มักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยเด้อพี่น้อง สาวหม่องก็สิใส่พอดี แต่พริกสาวหม่องเผ็ดเผ็ด สาวหม่องบ่อยากใส่หลาย พริกเผ็ดคัก น้อง สาวหม่องใส่ส่ำนี้ บ่ใส่หลายแล้วก็บ่น้อย พอดีปานกลางจ้า กะว่าเหมาะสมกับอันไก่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้มันฟด มันเดือด คั่วไก่จนสุก จากให้เฮาสิมาใส่ผักกาด หัวไชเท้าแดง แล้วก็เติมน้ำเนาะพี่น้อง แล้วก็ปรุงเครื่อง นี่พี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องสิเก็บไปใส่ไอ้แกงไก่ ต้นผักชีจีน บ่ค่อยงามดอกพี่น้อง แดดมันแฮงหลาย แดดไหม้ นี่ แต่ก็พอได้กินอยู่ดอกนะจ้า ปลอดสารพิษบ้านเฮา นี่ เก็บไปให้เพิ่นได้ป่งใหม่เนาะพี่น้อง นี่ ได้แล้วจ้า ตอนนี้ไก่ก็ฟดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสาวหม่องสิคนก่อน คั่วให้มันสุกก่อนพี่น้อง ขนาดบ่ได้ปรุงเครื่องก็หอมจนละเนาะ หอมพริกแกง หอมไอ้ขิงไค หอมใบขี้หูด เดี๋ยวให้ฟดอีกก่อน ให้เพิ่นสุกคักๆ ก่อนพี่น้อง หลังจากไก่สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็ใส่หัวผักกาดสีแดงของเฮาเนาะพี่น้อง พู้นน่ะ น่ากินบ่จ้า เดี๋ยวสาวหม่องสิลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะพี่น้อง เฮ็ดสูตรมั่วๆ เด้อนะจ้า แกงไก่ใส่หัวผักกาด หัวไชเท้าสีแดงเนาะพี่น้อง เฮาก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแล้วก็คนจักหน่อย พู้นน่ะ สีสันนะพี่น้อง แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเลยเด้อจ้า ถ้าเผื่ออยากซดเนาะ ใส่น้ำส่ำนี้พอ หลังใส่น้ำแล้วเราก็ปิดฝาเลยพี่น้อง จนกว่าเพิ่นสิฟด ให้เพิ่นเดือดก่อนจ้า ฟดแล้วพี่น้อง แกงไก่ใส่หัวผักกาดแดง อันนี้สาวหม่องก็สิใส่บักเขือส้มเด้อพี่น้อง บักเขือเคียหรือบักเขือส้มบ้านเฮานี่ละจ้า ที่ขาดบ่ได้เนาะ ใส่แกงไก่บ้านสาวหม่องมักเด้อจ้า นี่ เฮาก็เทลงไปเลย บัดนี้เฮาสิมาปรุงเครื่องเด้อพี่น้อง เปิดฝาออกก่อน อันนี้จ้า ผงปรุงรส รสดีเนาะพี่น้อง อันนี้บ่แม่นแป้งนัวเด้อจ้า อันนั้นเกลือเด้อจ้า เกลือไอโอดีนเนาะพี่น้อง เฮาก็ใส่ไปเลย ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพื่อความกลมกล่อมเนาะจ้ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลย เฮาก็คนหน่อยหนึ่ง เฮาก็ปิดฝา บัดนี้ก็สิให้ผักกาดหัวเฮาเปื่อยพุ้นละพี่น้อง บัดนี้ก็บ่เชิงเปื่อยดอกจ้ะ ให้เพิ่นสุกกว่านี้ก่อน เดี๋ยวมาพ้อกันอีกเทื่อนึงจ้ะ ตอนนี้เฮาก็ใส่ไอ้ผักชีจีนแล้วเด้อพี่น้อง หม้อเดือดแล้วจ้า ก็สิสุกแล้วเนาะพี่น้อง นี่เฮาก็สิใส่เลยเนาะจ้ะ ใส่เข้าไปเฮาก็ปิดฝาเลยเด้อพี่น้อง แล้วก็สิเปิดให้เบิ่งเนาะพี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้อง เข้าท่าอยู่จ้า นี่ แซ่บอยู่ สาวหม่องซิมแล้วจ้า เข้าท่าอยู่นี่พี่น้อง ตอนเป็นหัวอยู่น่ะ บ่ทันได้แกงนะพี่น้องจ้า ไอ้หัวเพิ่นก็สิเป็นสีแดงๆ อยู่เนาะ แต่ว่าแกงแล้วหัวเพิ่นก็สิสีจางลง ก็เป็นสีชมพูพี่น้อง กลายเป็นสีชมพู สิบ่แดงคือตอนอยู่คาต้นตอนบ่ทันได้สุกเนาะพี่น้อง แซ่บอยู่จ้า สาวหม่องซิมแล้วหวานหวานแซ่บ แซ่บ ตามความคิดสาวหม่องว่าแซ่บ แซ่บกว่าหัวไชเท้าสีขาว อันนี้มันก็เป็นความชอบแต่ละบุคคลเนาะพี่น้อง แต่สาวหม่องกินเบิ่ง สาวหม่องว่าผักกาดหัวสีแดงนี่แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ หวานหอมกลมกล่อม เป็นมันๆ แหมพี่น้อง คล้ายๆ มันเนี่ยละจ้ะ แซ่บอีหลี จ้ะพี่น้อง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหม่องเนาะ ช่องน้อยๆ เฮ็ดใหม่เนาะพี่น้อง ก็บ่มีหยังมากมาย มื้อนี้สาวหม่องก็หลกหัวผักกาดสีแดงแล้วก็มาแกงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แกงใส่ไก่ ไก่พันธุ์พี่น้อง บ่แม่นไก่บ้านดอกจ้า แกงไก่ตลาดบ้านเฮานี่ล่ะ แซ่บอยู่พี่น้อง หอมๆ ใส่ผักชีจีน ถ้าพี่น้องได้เวลาไปกินแล้ว สาวหม่องบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งแล้วเด้อจ้า ก็มื้อนี้สาวหม่องก็ขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า